สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าจีก็ยังอยู่บ้านบนเขายายเที่ยงอยู่จ้า ป้าจีก็ดีใจที่จะครบกำหนดวันกักตัวคือพรุ่งนี้แล้วจ้า มาอยู่ป่าอยู่เขากักตัวสองคนกับลุงพลจ้ะ เช้านี้ป้าจีก็จะเตรียมหาอาหารสำหรับคนกักตัวบนป่าบนเขานะจ๊ะ เมนูวันนี้ป้าจีก็จะมี นี่จ้า จะซุปมะเขือใส่เห็ดใส่ปลาทู เตรียมไว้แล้ว เตรียมเครื่องไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ได้ตำ มีซุปเห็ด กับผักลวก กับไข่ต้ม กับจะผัดยอดคะน้าเม็กซิโกนี่จ้ะ เลือกยอดยอดมา เราปลูกเองทั้งหมดเลย มากักตัวอยู่ป่าอยู่เขา และป้าจีก็เตรียมเครื่องที่มากินป้องกันก็มีกระชาย มีมะนาว มะกรูด แล้วก็เปิดปลูกเองนะจ๊ะ มะนาวด้วย ปลูกเอง กระชายก็ปลูกเองจ้า กินทุกๆเช้า มะนาวมะกรูดเนี่ยบีบใส่น้ำอุ่นๆกิน เช้ามาก็กลั้วคอด้วยเกลือจ้า ผักลวกนี่ก็มีสะเดา มีดอกแค มียอดตำลึงนะจ๊ะ ป้าจีปลูกเองทั้งหมดเลยจ้า มากักตัวอยู่ป่าอยู่เขา อยู่กับธรรมชาติ ก็ไม่มีอะไรมากมาย อยู่แบบพอเพียง นี่จ้ะ อยู่กับไก่ กับดอกไม้ กับสายลม วันนี้ลมแรงแรง เหมือนหน้าแล้งเลย จ้ะ หมากเม่ากำลังแดงๆ กำลังจะได้เก็บทำไวน์หมากเม่าแล้ว หมากเม่า นี่ก็อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับดอกไม้ที่เราปลูกเอง ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ อยู่กับธรรมชาติ ก็ขอบคุณบ้านบนเขา <coughs> ที่มีที่ให้เรามาหลบภัยนะจ๊ะ สมัยน้ำท่วม จังหวัดนนท์กรุงเทพปีห้าสี่ ป้าจีกับลูกๆครอบครัวก็มาหลบน้ำท่วมไปแล้วหนหนึ่ง นี้ <coughs> ภัยโควิด โรคระบาด ก็มีที่หลบโรคหลบภัย ขอบคุณบ้านบนเขาจริงๆเลย ป้าจีก็มาอยู่นี่สิบกว่าปีแล้วแหละ มาค่ะเพื่อนๆ อาหารของคนกักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนแรกว่าจะผัดผักไม่เอาละขี้เกียจ กินแค่ไข่ต้ม กับซุปมะเขือ กับผักลวกก็พอแล้วจ้ะ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ